สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเคนจาก IMAC Dojo นะครับ และท่าที่ผมจะนำมาสาธิตในวันนี้นะครับ ก็คือท่าสอบสายเทควันโดจากสายเขียว 1 ขึ้นสายเขียว 2 นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันได้เลยครับ เริ่มจากท่า poomsae ก่อนนะครับ เริ่มเริ่มแรกเราจะยืนตัวตรง ชุด ชุนบี step แรกนะครับ knight hand ปัดแทงลิ้นปี่ กับหลังหัน knight hand ปัด แทงลิ้นปี่ ก้าวขาซ้ายมาข้างหน้ามือซ้ายปัด high block มือขวาฟันคอนะครับ ต่อไป เตะ front kick ขาขวานะครับ ต่อยมือซ้าย เตะ side kick ฝั่งซ้ายนะครับ วาง เตะ side kick ฝั่งขวา วาง ปัด knight hand ต่อไปนะครับ ก้าวขาซ้ายวนไปข้างหลังนะครับ ปัด outside block เตะขาขวา front kick นะครับ วางขาลงมา ปัด inside block กับหลังหัน ปัด outside block เตะ front kick ขาซ้าย วางขามาข้างหลัง ปัด inside block มือซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ เอามือซ้ายปัด high block มือขวาฟันคอนะครับ จากนั้นนะครับ เตะ front kick ขาขวา มือทุบไปที่ข้างหน้านะครับ เยอะ ต่อไปนะครับ ปัด inside block ฝั่งซ้าย ต่อยมือขวานะครับ ปัด inside block ฝั่งขวา ต่อยมือซ้าย ต่อไปนะครับเก้าปัด inside block ต่อยซ้ายขวาเก้าปัด inside block ฝั่งซ้าย ต่อยขวาซ้าย เยอะ ชุนบี ชิด ชุนบี เยอะ เยอะ ต่อไปก็จะเป็นท่าเตะนะครับ โดยเลเวลนี้นะครับ เราจะแบ่งท่าเตะออกเป็นสองท่านะครับ ท่าแรกจะเป็น round kick แล้วก็ back kick นะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ ก็จะเป็น back kick ก่อนแล้วค่อย round kick นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ท่าท่าแรกนะครับ เรายืนตั้งกายแบบปกตินะครับ step แรกเตะ round kick ไปวางขานะครับ โดยเราจะพยายามวางขาให้มันเป็นเส้นตรงกับขาหลังนะครับ เพื่อสะดวกต่อการ back kick นะครับ step ที่สองนะครับ หมุนตัวไปข้างหลังแล้วเตะ back kick ครับ วาง ต่อไปนะครับท่าที่สองนะครับ เราจะยืนขาให้เป็นแนวอยู่ในแนวเดียวกันก่อนนะครับ เพื่อสะดวกต่อการ back kick ก่อน เริ่มมาให้เรา back kick ก่อนปุ๊บวางขาเตะ round kick นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำในมุมข้างๆให้ดูนะครับท่าแรกนะครับ round kick back kick นะครับ round kick วางขา back kick ท่าที่สองนะครับ back kick ก่อนแล้วค่อย round kick นะครับปุ๊บ back kick วางขา round kick เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับท่าแรกนะครับ round kick แล้ว back kick นะครับท่าที่สองนะครับ back kick ก่อนแล้วค่อย round kick ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา iMac Dojo ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ iMac Dojo ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ